สวัสดีครับผมบังดลดมรัตน์กาเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินฮะตอนนี้ผมยืนอยู่ที่คลองลำในสวนฮะเขตระหว่างฝั่งโน้นคือลาดกระบังฝั่งนี้คือ มินบุรีนะฮะ ที่ตรงนี้ แม้ว่าปัจจุบันนี้น้ำก็จะเปลี่ยนสีอยู่บ้าง แต่ว่าในอดีตนั้นคลองสายนี้ก็สายเลือดของชาวบ้านอยู่ในละแวกนี้ที่ใช้อุปโภคนะฮะทั้งอาบน้ำซักเสื้อผ้าก็อยู่ตรงนี้ณวินาทีนี้แม้ว่าน้ำของคลองจะเปลี่ยนสีไป แต่ว่าก็ยังเป็นแหล่งที่ หาปลาของชาวบ้านอยู่ในละแวกนี้นะบางวันก็มีเรือไปยกยอตลอดแนวนี่บางวันก็ได้เป็น10 กิโลนะจะมีปลาสารพัดปลานิลปลากระดี ปลาสวายนะฮะก็นี่ก็อีก ที่หนึ่งนะฮะที่ตรงนี้อันนี้เป็นยอใหญ่นะนี่เป็นยอใหญ่ก็ชาวบ้านก็ ยกยอมาเหมือนกันนะฮะ ครับนี่นะ นี่ยกยออันนี้ยอขนาดใหญ่นะฮะ ยออยู่กับที่นะฮะ ซึ่งต้องรอจังหวะดูว่าดูนะปลาเล็กๆที่ติดอยู่ขอบๆอยู่ด้านขวามือนะฮะ นี่นะฮะก็มีบางครั้งก็ได้ บางครั้งที่ได้ตัวใหญ่เยอะไหม เหรอส่วนใหญ่จะเป็นปลาอะไรฮะ ปลาอะไรส่วนใหญ่ที่จะได้เยอะที่สุด
ปลานิล
ปลานิลกับว่ากระดี
มันก็ดีนะหน้าไหนที่จะได้ปลาเยอะ
ฝนตกฝน
ฝนตก
อ๋อ ใครมีปลาใหญ่ๆปลายี่สกปลาสวายบ้างไหม
ไม่ค่อยมีนะ
เหรอ
นานจะมาทีไม่มี
มีนั่นปลาสังวาส
อ๋อสังกวาดไอ้สังกวาดเดี๋ยวนี้แพงนะ
สังวาสตัวลายลาย
อันนี้ก็แพงผมเห็นที่ตลาดบวรตอนนี้จะขายกิโลหนึ่ง250 300 บาทนะ
สังวาสอะนะ
ครับ
โอ้โห
ปลาขยงนี่ก็แพงนะนี่นะฮะก็เป็น เขาเรียกว่าคลองลำในโสนะฮะเป็นรอยต่ออยู่เกือบจะ3 เขตตรงนี้นะถ้าดูด้านหลังผมนี่ตรงนี้นะฮะก็คือ มีนบุรี ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ ก็คือด้านหลังนู้นนะฮะเป็นลาดกระบังนะฮะ ถ้าไปไกลนู่นนะฮะอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสะพานสูงนะนี่นะคือเป็นสายเลือดของชาวบ้านอยู่ที่นี่มาตั้งแต่นับหลายสิบปีที่เรา ตั้งแต่ปู่ย่าตายายและชั่วอายุคนฮะ แม้กระทั่งวันนี้น้ำก็เปลี่ยนสีบ้างจากการกระทำของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะแต่ก็ ยังถือว่าคลองน้ำคลองที่สะอาดอยู่ยังมีปลาอยู่เยอะพอสมควรนะฮะ เป็นปลากระดีนะเนี่ยนะ ติดทั้งด้านนอกด้วยด้านในด้วยนะนขอบขอบนู่นนะ นี่นะ ก็พอมีปลาก็พอหากินได้อยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นยอเคลื่อนที่นะฮะที่ชาวบ้านเขานั่งเรือไป ขับเรือไปพายเรือไป ยกไปก็ได้เยอะนะฮะก็ได้เยอะพอสมควรนะฮะ ก็นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะอีกที่หนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ฝั่งนี้ผมเดินมาไกลนะวันนี้เดินเป็นกิโลแล้ว อันนี้ก็ใกล้ๆเขตของสะพานสองแต่ก็ยังอยู่ในเขตมีนบุรีอยู่นะ อันนี้ก็อีกปากหนึ่งอันโน้นอีกปากหนึ่งนะโน่นฮะนี่นะฮะ อันนี้ก็นี่เป็น ด้านหลังเนี่ยนะด้านหลังที่ผมอยู่นี่ก็เป็นชุมชนเก่าแก่ แต่อันนี้เป็นบ้านจัดสรรนะฮะ โน่นตรงโน้นก็เป็นมัสยิดนะฮะ มัสยิดหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าสุเราซีรอนะฮะนี่นะ แล้วก็นอกจากจะมีการยกยอแล้วอ่ะ ก็มีการตกปลาด้วยนะนี่นะก็มีปลาดุกปลา เนี่ยนะก็มีการตกปลาอยู่ริมๆนี้นะนี่ก็คือวิถีชีวิตของชาว ลำในโสนะฮะที่ใช้ชีวิตอยู่กับสายน้ำแห่งนี้มาหลายชั่วอายุคนซะทีเดียวนะฮะ นี่นะ ครับเมื่อกี้ยกปากนี่นะนี่ก็เป็นยอขนาดใหญ่อันนี้ก็ยกปากนี่นะ นี่นะก็ยังไม่มีตัวนะยังไม่มีตัว ฮะไอ้ส่วนใหญ่จะมีปลาอะไรนะ
ตอนนี้ไม่ค่อยติดเลยอ่ะ
เหรอ
ไม่เหมือนตอนฝนตก
อ๋อ
ตอนฝนตกพอได้อยู่
ถ้า เหรอ
ปลาดุกปลาช่อนปลานิลปลาสลิด
อ๋อมีปลาช่อนด้วยนะ ที่ปลาช่อนปกติมันจะติดยากเนาะ
มีครับ ติดยากใช่ ตอนนี้ไม่มีเลย บางทีน้ำเสียมันลงมาด้วย
นี่นะฮะ
ปลามันเลยหนี
ครับนี่นะฮะก็เป็นวิถีชีวิตนะฮะของชาว
เมื่อก่อนน้ำมาตอนฝนตกน้ำมันไม่เสียไงปลาก็เยอะ
ลำในโสนะ ฮะ
พอได้อยู่ ตอนนี้จะหา
นี่คือมัสยิดนะฮะผมเองก็ทุกวันศุกร์ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมาที่นี่เหมือนกันนะนี่นะ อีกปากหนึ่งนะฮะนี่นะ แม่วันนี้ไม่ติดให้โชว์สักตัวนะฮะน่าจะบักเอกสักตัวหนึ่งอย่างน้อยสัก 3-4 กิโลนะฮะสวาย ที่นี่ไม่ขาวนะเป็นเพราะว่าเป็นสวายที่คลองไม่ใช่ปลาสวายที่เลี้ยงนะ
ไม่มีมาเลยสวาย
นะครับลองดูนะบังดลจะยกยอแล้วนะนี่นะ นี่นะฮะนี่นะยกแล้วนะยกแล้วเนี่ยนะ
ได้
นี่นะโอ้ วันนี้มายกยอขนาดใหญ่ เบากว่าขนาดเล็กอีกนะเพราะว่า
ติดนี่
ติดไหม
ติด
น่าเห็นไหมได้โชว์ฝีมือนะฮะนี่นะ นี่นะ
ปลาอะไรปลานิลวะ
ลูกปลานิลตัวนี่นะ โอ้เจ้าของ ยกมาสองรอบโชว์ไม่ติดผมโชว์ครั้งเดียวติดเลยนะนี่นะดูฝีมือพรานหาปลาอยู่นะนี่นะ นี่ครับวันนี้ผมบังดลดลมันกเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินมายกยอได้ปลาจริงๆด้วยครับ นี่นะปลาที่ผมยกเองฮะเมื่อกี้นะฮะเป็นปลานิลฮะ เจ้าของนี่ ยก โชว์สองเที่ยวไม่ได้ผมโชว์ครั้งเดียวนะฮะได้ผลเลยนะครับเนี่ย